สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกหรือ Deep Dive ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพลังของความคาดหวังที่เรียกว่าปรากฏการณ์ พิกเมเลี่ยน หรือ Pygmalion Effect ครับ ชื่อมันฟังดูแบบแบกหน่อยนะครับ คือมันมาจากตำนานกรีกโบราณเลย เรื่องของประติมากรชื่อพิกเมเลียนเขาปั้นรูปสลักผู้หญิงในอุดมคติขึ้นมา แล้วก็ดันไปตกหลุมรักรูปปั้นตัวเองซะงั้น
อืม
จนเทพีอโฟรไดท์ท่านก็สงสารก็เลยชุบชีวิตให้รูปปั้นนั้นกลายเป็นคนจริง ๆ ขึ้นมา
ค่ะ ก็เป็นเรื่องเล่าที่คลาสสิกมาก แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่ตำนานนะคะ มันสะท้อนปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่สำคัญมาก ๆ เลย คือความคาดหวังของคนคนหนึ่งเนี่ย มันเปลี่ยนผลงานหรือ performance ของอีกคนได้จริง
โหเปลี่ยนได้จริงเลยเหรอครับ
ๆ ได้จริงค่ะ เราอาจจะมองว่ามันเป็นรูปแบบหนึ่งของที่เรียกว่าคำพยากรณ์ที่สำเร็จได้ด้วยตนเองอะค่ะ self fulfilling prophecy แต่ว่า Pygmalion Effect เนี่ยจะเน้นไปทางผลบวกมากกว่า
หมอเข้าใจแล้วครับ งั้นการเจาะลึกวันนี้เป้าหมายเราก็คือ มาทำความเข้าใจกลไกมัน ว่าเอ๊ะ มันทำงานยังไง แล้วก็มีหลักฐานอะไรมายืนยันบ้าง แล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้างเนาะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงหลักฐานเนี่ย ผมว่าต้องย้อนไปการศึกษาคลาสสิกอันนั้นเลยใช่ไหมครับ ของโรเซนทอลกับเจคอบสันปี 1968 Pygmalion in the Classroom ที่เขาไปทดลองในโรงเรียนประถม
ใช่ค่ะ อันนั้นดังมาก แล้วก็วิธีทดลองเหมือนจะง่าย ๆนะคะ แต่ผลนี่ทรงพลังมาก คือนักวิจัยเขาแค่ไปบอกครูว่ามีเด็กกลุ่มนึงนะ เป็นเด็กพิเศษ เป็น growth spurters
อืมอืม
ที่แบบกำลังจะมีพัฒนาการทางสติปัญญาแบบก้าวกระโดดในปีการศึกษานั้นๆ ซึ่งจริง ๆ แล้วเด็กกลุ่มนี้คือสุ่มเลือกมาล้วนๆเลยค่ะ ครูไม่รู้
อ้าว สุ่มเลือกเหรอครับ ไม่ใช่เด็กเก่งจริง ๆ เหรอ
ไม่ใช่เลยค่ะ สุ่มมาเลย แต่ผลที่ออกมานี่สิคะ น่าทึ่งมาก เด็กกลุ่มที่ถูกครูคาดหวังสูงเนี่ย แม้จะสุ่มมานะ กลับมีคะแนน IQ เพิ่มขึ้นจริง ๆ ค่ะ
หู
เพิ่มขึ้นแบบมีนัยยะสำคัญทางสถิติเลย เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม โดยเฉพาะเด็กเล็ก ๆ ป .1 ป .2 คะแนนด้านภาษาหรือ verbal IQ เนี่ย พุ่งขึ้นชัดเจนมาก
โห แค่ครูเชื่อก็ส่งผลขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าความคาดหวังของครูมันส่งผลต่อพัฒนาการเด็กได้จริง
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ คือครูเขาไปทำอะไรต่างออกไปเหรอครับ กับเด็กกลุ่มนี้
ๆ นั่นเลยค่ะ คือประเด็นสำคัญเลย โรเซนทอลเขาก็อธิบายเรื่องนี้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าโมเดล 4 ปัจจัย หรือ four factor model เป็นพฤติกรรมที่คนที่มีความคาดหวังสูง เช่นครูหรือหัวหน้างานเนี่ย มักจะแสดงออกต่อคนที่ถูกคาดหวัง แบบอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ มี 4 อย่างหลักๆ คือ
มีอะไรบ้างครับ น่าสนใจ
ค่ะ อย่างแรกคือบรรยากาศ climate คือจะสร้างบรรยากาศที่ดูอบอุ่น เป็นมิตร ให้กำลังใจให้การสนับสนุนทางอารมณ์มากกว่าปกติ
อืม เหมือนทำให้เด็กรู้สึกสบายใจปลอดภัย
ประมาณนั้นค่ะ 2 คือข้อมูลนำเข้า input ก็คืออาจจะให้งานที่ท้าทายขึ้น หรือว่า ให้ข้อมูลให้ resources ที่ดีกว่า หรือบางทีก็สอนเนื้อหาที่มันยากขึ้นลึกขึ้นไปเลย
อ๋อ เหมือนเชื่อว่าเขารับได้ก็เลยให้เยอะขึ้น
ใช่ค่ะ 3 คือโอกาสตอบสนอง output คือเปิดโอกาสให้เด็กกลุ่มนี้ได้แสดงความเห็น ได้ตอบคำถาม ได้มีส่วนร่วมบ่อยกว่า อาจจะให้เวลาคิดนานกว่าด้วยซ้ำ
เหมือนให้ airtime เยอะขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ และสุดท้าย 4 คือข้อเสนอแนะ feedback คือจะให้ feedback ที่มันเจาะจง ชัดเจนละเอียดกว่า ทั้งคำชมเวลาทำได้ดี หรือแม้แต่คำแนะนำที่สร้างสรรค์เวลาทำพลาด ก็จะให้แบบมีคุณภาพมากกว่า
ฟังดูครบเครื่องเลยนะครับ ทั้งบรรยากาศ ทั้งสิ่งที่ให้ ทั้งโอกาส ทั้ง feedback แต่มันดูละเอียดอ่อนมากเลยนะครับ บางทีครูหรือหัวหน้าอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าทำต่างกันไป
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่มักจะไม่รู้ตัว เป็นพฤติกรรมที่ออกมาเองตามความคาดหวังภายใน
ทีนี้พอมีด้านบวกแบบพิกเมเลียนแล้ว มันมีด้านตรงข้ามไหมครับ แบบคาดหวังต่ำแล้วผลก็แย่ลงตาม
มีค่ะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เรียกว่า Golem Effect
โกเลม เหมือนปีศาจดินเหนียวในตำนาน
ใช่เลยค่ะ ชื่อมาจากตำนานนั้นแหละ อันนี้คือด้านมืดเลย คือพอเราคาดหวังต่ำกับใคร เราก็จะแสดงพฤติกรรมบางอย่างออกไป อาจจะผ่าน 4 ปัจจัยนั้นแหละ แต่เป็นทางลบ เช่น ไม่ให้โอกาส ไม่ให้ feedback ดีๆ บรรยากาศก็ไม่ดี สุดท้ายผลงานของเขาก็จะแย่ลงจริง ๆ ตามที่เราคาดหวังไว้เลย น่ากลัวนะคะ
น่ากลัวจริงครับ กลายเป็นว่าเราเองนั่นแหละที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้น แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่คล้ายๆกัน
มีอีกอันค่ะ เรียกว่า Galatea Effect
Galatea Effect อันนี้ชื่อมาจากรูปปั้นที่พิกเมเลียนสร้างไงครับ
อ๋อ รูปปั้นที่มีชีวิต
ใช่ค่ะ Galatea Effect เนี่ยคือพลังของความคาดหวังที่เรามีต่อตัวเองครับ
อ๋อ ความเชื่อมั่นในตัวเอง
ถูกต้องค่ะ พอเราเชื่อว่าเราทำได้ เรามีศักยภาพ เราก็จะพยายามมากขึ้น ฮึดสู้มากขึ้น แล้วผลงานมันก็จะดีขึ้นจริง ๆ ซึ่งที่น่าสนใจคือบ่อยครั้งที่ Pygmalion Effect จากข้างนอก เช่น หัวหน้าเชื่อในตัวเราเนี่ย มันไปกระตุ้น Galatea Effect ข้างในตัวเราได้ด้วย เหมือนมันส่งเสริมกันได้ พอคนอื่นเชื่อในตัวเรา Pygmalion เราก็เลยเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น Galatea แล้วก็ทำได้ดีขึ้นจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ เป็นวงจรที่ดีมาก
แล้วในโลกการทำงานล่ะครับ แนวคิดพวกนี้โดยเฉพาะ Pygmalion เนี่ย เอาไปใช้จริงจังแค่ไหนครับ
โอ้โห กว้างขวางเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องภาวะผู้นำ เขาเรียกว่า Pygmalion Leadership Style หรือ PLS คือผู้นำที่ไม่ใช่แค่พูดนะ ว่าเชื่อในลูกน้อง แต่แสดงออกจริง ๆ ผ่านการกระทำ
เช่น
ก็เช่น มอบหมายงานสำคัญที่ท้าทาย ให้ความไว้วางใจ ให้ autonomy หรืออิสระในการทำงานมากขึ้น แล้วก็ให้การสนับสนุนอย่างดี ผ่าน 4 ปัจจัยที่เราคุยกันไปนั่นแหละค่ะ
ครับครับ
แต่key สำคัญมาก ๆ คือ ผู้นำต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของลูกน้องจริง ๆ จากใจนะคะ ไม่ใช่แค่แสร้งทำหรือหลอกใช้ เพราะความจริงใจตรงนี้แหละค่ะที่เป็นพื้นฐานให้มัน work จริง ๆ
เข้าใจเลยครับ คือต้องมาจากความเชื่อจริง ๆ ไม่ใช่แค่เทคนิค สรุปแล้วพลังของความคาดหวัง แม้ว่าจะเป็นไพมิเลียนหรือโกเลมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับ แต่มันคือกระบวนการทางจิตวิทยา ทางพฤติกรรมที่จับต้องได้ แล้วก็ส่งผลต่อความเป็นจริงได้จริง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ความเชื่อ ความคาดหวังที่เรามีต่อคนอื่น หรือแม้แต่ต่อตัวเอง มันมีพลังในการปั้นแต่งความเป็นจริงได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ และก่อนจะจบการเจาะลึกวันนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายคำถามชวนคิดไว้นิดนึงค่ะ
ๆ ครับผม
ว่าพอเราตระหนักถึงพลังของปรากฏการณ์เหล่านี้ ทั้งไพเมเลียน โกเลม แล้วก็กาลาเตยาแล้วเนี่ย ความตระหนักรู้นี้มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองหรือปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง รวมถึงวิธีที่เรามองศักยภาพในตัวเองไปบ้างไหมคะ แล้วจะเปลี่ยนไปอย่างไร
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากเลยครับ